สวัสดีครับ ซี เค การช่างนะครับ วันนี้ พอดีมีรถเข้าร้านนะครับ ลูกค้าสอบถามมานะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ ทู ดับเบิลยู ดี นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ใส่กันได้ไหมนะครับ อาพอดี มีโอกาสได้สับเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ก็ลูกค้าก็คันนี้ก็ไปติดเพิ่มนะครับ เป็นสติกเกอร์มาติดเพิ่มนะครับ ก็ตัวฝานะครับสามารถใส่กันได้นะครับ เพียงแค่ รูปแบบนะครับ pattern ของยางรองนะครับ ด้านล่างนะครับ รูปทรงจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับ ของ ทู ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ใส่กันได้นะครับ พอดีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ เลยถือโอกาสรีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็ ส่งลิงก์ให้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ มาติดเพิ่มนะครับ มีขายตาม เพจต่างๆนะครับ ซื้อมาติดเองได้นะครับ แต่ว่าตัวฝานะครับใช้ร่วมกันนะครับ เพียงแค่ความแตกต่างแค่ แผ่นกันความร้อนด้านล่างนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ